สบายดีพี่น้องทุกคนจ้า ได้ไข่เป็ดนะ ยังมีแต่สองหน่วยทอง
มีสองหน่วย
มันไข่มื้อนี้
บ่ไข่ แต่มันซื้อมา
หกอะไรหลังบ้านไป ทอง บ่ไป ไปเอาหน่อไม้เฮา เข้ามาหลังบ้านเด้อจ้าทุกคนเด้อ เข้ามาเอาหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลายอยู่บ่ พอแกงอยู่ดอกเนาะ ลิออกแน่ อันมายมมายำฮะ เออ พันสั้นๆ ก็ได้ มื้อนี้คิดอยากซดน้ำ มาข้าวเบือเด้อทองเด้อ นี่แหนงมันนี่ นี่ หักติว่านี่เด้ นี่เด้ โอ้ย นี่ เอามา เออ ลิเอาโลดทอง หลายอยู่ข้างนั้นก็มีหลายอยู่พุ้นเด้ ปลาหลายอยู่ได๋ พอกินอยู่ได๋นี่ หลายเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น พุ้น หักค่อยๆ เออ เอาพอแกงอยู่ดอก เออ พ่อวันก็ได้ขายกบ 2 โล เอฟซีนางอ้นซื้อซอย เพิ่นซื้อซอย 2 โลเด้อจ้าเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดผัดเผ็ดบ่ หรือหยังกินนี่แหละ มาเบิ่งกบพ่อวันพี่น้อง ใหญ่ขายได้พอดีแหละ มนมาเลย
สบายดีพี่น้อง
มนเฮ็ดแล้วข้าวเปียกนั่น เออ กบพ่อวันได้ขาย 2 โลแล้วพี่น้อง เอฟซีเพิ่นซื้อซอย 2 โลนี่ อุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อ กบนี่ เฮ็ดแล้วข้าวเปียกนั่น เฮ็ดแล้วข้าวเปียกจ้ะ แล้วแหละ เออ กำลังสิเฮ็ด เพิ่นเฒ่าเมฆ เพิ่นลัด เออ ตื่นสวยคือกัน เพิ่นสั่ง 2 โล กบ เอฟซีเพิ่นสั่ง 2 โล อ่ะ หน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบนี่ โอ้ ได้หลายอยู่ นั่นๆๆๆ เออ ทางเลยลิเอา ลิเอาโลดนั่น โลเท่าใดพ่อหวัน
โลละ 100
โลละ 100 บาทค่ะทุกคน อุดหนุนพ่อหวันเด้อพี่น้องเด้อ กบเพิ่นยังหลายอยู่เด้อจ้า ยังขายหลายอยู่ กบ 2 โล แล้วก็ให้นางทองเอาไปส่งเพิ่นเด้อทองเด้อ 2 โลนะ โต พุ้น อ๋อ มีแต่ซี้นเลยเนาะ บ่เฮ็ดกะอย่าเฮาเนาะ เราสิผัดเผ็ดติ มา สั่งเบิ่ง เออ ยังบ่ทันฮอดบ่ คัดเลือกเบิ่งกบเพิ่นพี่น้อง ตัวใดสมควรขาย หลายเนาะ 2 โลเนาะ เออ
ยังอีกสองตัว สองตัว
เหลืออีกสองตัว หน่อไม้เฮาได้หลายเลยพี่น้อง นี่เฮาแกงกินนี่ ใหม่ๆ สดๆ นี่เนาะ โอเคบ่ อ้น อ้น มาเอาเด้ออ้น เท่าไหร่ก็เฮ้ย 2 โลฮะ 200 เนาะ เป็นเงินกีบ 140,000 บ่ ไปทอง ไปส่งเพิ่นไปทอง เดี๋ยวข้อยจะเอาไปดอก หน่อไม้ ไปส่งลูกค้า 140,000 เป็นเงินกีบ เป็นเงินบาทละ 200 เด้อ หน่อไม้เฮาพี่น้อง พอแกงเลย สบายดีเด้อพี่น้องทุกคน หน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง ได้พอแกง สิแกงซดน้ำ นางทองซื้ออีปูมาแกงใส่เลย แม่นแหละ แม่นแหละ กะปูนำมันจะแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวออกมาก่อน ซื้อกะปูนำ มีดอก มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังเด้อจ้าเด้อพี่น้องทุกคนเด้อ เวียกของนางทองนั่น เพิ่นเว้าว่าเพิ่นหันขอคนก่อนงานขายอยู่เมืองโขงน่ะ นางหมอยโทรมาบอกข้อย ถ้าขายบุญวันที่ 20 พุ้น โอ้ พลาดจนได้เนาะ บอกเราช้าโพด เราว่า เราโทรเอาหลานเรามานำเด้ หลานเราแล้วก็ลูกสาวเรา ลูกชายเรามาขายซอยเรา ນາງທອງເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ຢ່າມັນກໍຊິຫາຖາມວຽກອື່ນ ຖ້າຖາມວຽກໜ້າພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຂາຍບຸນວັນທີ 20 ເດີ້ ຢູ່ເຊໂນ ລາວວ່າ ບຸນທະຫານນັ້ນເດ້ ກໍຫຼາຍມື້ຢູ່ ເດືອນໜ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ວັນທີ 10 ນີ້ແຫຼະ. ວັນທີ 10 ເຂົາກໍເລີ່ມຂາຍບຸນວັນທີ 20 ເດືອນໜ້ານີ້. ດີໃຈວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານນາງທອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ພາດພາລະຜິດຫວັງອີກລະເນາະ. ນາງໝວຍໂທຫາ ໂທມາບອກ ລາວເອົາຫຼານລາວໄປກ່ອນ. ທອງ ທອງ ຊື້ອີປູໜ່ອຍອະ.
ໄປເລີຍ ກອງ 10 ແຫຼະ.
ມຶງຕໍ່ເອົາເດີ້ທອງເດີ້ ໄປໄວ ໄປໄວ ເລາະລົດນັ້ນ. ໃຫ້ນາງທອງໄປຊື້ຂອງກ່ອນ ຂອງຢູ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາຍແລ້ວ ຖ້າວຽກກະມັນຍັງບໍ່ໂທຫາຢູ່. ຖ້າເດືອນໜ້າພີ້ແຫຼະ ໝົດເດືອນນີ້ພີ້ແຫຼະນີ້ ບຸນວັນທີ 20 ນະ. ລາວກໍເອົາຫຼານລາວມາແລ້ວ ຂອງລາວບໍ່ມີຄົນ ເຂົາກໍລືມເວົ້ານຳລາວ ຂ້ອຍກໍລືມຄິດອອກ. ຂ້ອຍກໍລືມຄິດພີ່ນ້ອງ. ຄັນຄິດໄວນະກໍໄດ້ຂາຍເດ້ບຸນນະ ບຸນບ້ານທາດນະ ທາດອີຮັງຫັ້ນ. ລາວວ່າ ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ ຂາຍ ລາວຂາຍບຸນວັນທີ 20 ເດີ້ ລາວວ່າ. ບຸນວັນທີ 20 ກໍບຸນວັນທີ 20 ນັ້ນໄງລາວວ່າ. ກັບເຂົ້າເດີ້ ມື້ນີ້ເດີ້ ສົດແກງຮ້ອນໆກໍເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ແກງໜໍ່ໄມ້ເຮົາຮ້ອນໆ ເຮັດແບບທຳມະຊາດບ້ານເຮົາ. ອັນຄ່າຂ້ອຍຮ້າຍເພິ່ນວານນີ້ດີຂຶ້ນແລ້ວເດ້ ລຸກມາເຮັດວຽກເຮັດງານປຸບປັບປຸບປັບແລ້ວເດ້ ຈັກຄວາມຂຶ້ນແດ່ແລ້ວເດ້. ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ ໃນກໍນະ ພໍໄດ້ກິນຢູ່. ອ່ອນໆໄດ໋ທຸກຄົນເລີຍ ໜໍ່ໄມ້ໃໝ່ເນາະ ມັນກໍແຊບໂລດແລ້ວ ໜໍ່ໄມ້ໃໝ່ໆເລີຍ.
ให้พ่อหวันลงหว่านแหก่อน หว่านเอาปลามาปิ้งกินมาทอดกิน โอ้ย ลงหว่านแหบ่เฮ้ย เออ เออ ใช่ไหม
ถามข้อก่อน
เออ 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 ลงหาหว่านแห เลยบ่ได้เฮ็ดเวียกนางทองกับพี่น้องเอ้ย เลยแห้วจังซี่ซะ คนน่ะ รอเดือนหน้าอีกแล้วอะ มาขายบุญวันที่ 20 โอ้ ตาย พลาดงานไปเด้ ข้อยก็คิดช้านะ ข้อยก็ได้ ลืม นางมวยเราว่าคิดช้าโพดเราว่า บุญบัด ฮะ
เพราะมันหลายมื้ออยู่
หลายมื้อแล้วบุญวันที่ 20 นี่ เบิดอาทิตย์หนึ่งผู้บอกของงานน่ะ นอนนำเราแล้ว บุญวันที่ 20 น่ะ นางทองเราไป นางเวียกขายเสื้อผ้าแต่เขายังบ่โทรมาอยู่นี่ เขาจะพักคุณว่ะ หน่อไม้ข่อย หน่อไม้สดๆ แบบนี้มันคักเด้อพี่น้องเด้อ มันก็แซ่บนำ เฮาแกงอ่อนๆ น่วยๆ ยามนี้นี่ แพงได้หน่อไม้ยามนี้ เดี๋ยวสิให้นางทองหดซุมื้อซุมื้อ มันจั่งบ่ขาดน้ำ แลงให้เราหดอีกเนี่ย มันมีน้ำมันเกิดหน่อไม้เนาะ มันอ่อนนำ มันมีน้ำเนาะ มันบ่มีน้ำมันบ่ได้เกิดใด ผิดหวังเลยข่อยก็ได้ โอ้ยเนาะ ตั้งแต่นางทองไปหาเงินหาคำก็ผิดหวังซ้ำ อยากให้ไป เขาบ่อยากให้อยู่ได้ข่อย อยากให้เรารู้จักไปหาเงินหาคำหั้นแหละ ไปอยู่นำเขาขาย เฮ็ดค้าเฮ็ดขายมันจะรู้จัก คันไปปาให้มันยาวถิ่มละละได้พี่น้อง ยาวถิ่มซื่อ คันมันขึ้นแล้วข่อยสิไปหัก หักให้แม่เฒ่าก่อน อาทิตย์หน้าเนี่ย แม่เฒ่าเราอยากให้เราแกง โทรหาให้เมือเฮือนล่ะ เมื่อคืนนี่พากันอยู่เดิกกับเอฟซีนางอ้นหั่นล่ะ นั่งซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ย ห้องคาราโอเกะ <laughs> อยู่เฮือนนางอ้น อยู่ฮอด 1 โมงครึ่ง 1 โมงกลางคืน เดิกเติบก็เลยลุกสวยแน่ สวยแน่ ลุก 10 โมงแล้วเด้ ลุกมาก็หิวข้าวหิวน้ำ นั่นแหละ บ่ต้องซื้อของกินดอก แกงหน่อไม้หน่อตอกนี่ล่ะ ของเฮามีของกินเฮาอยู่หลังบ้านเนาะทุกคนเนาะ อ้าว ไข่ข่อย มาไปเบิ่งไข่ก่อน โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้แม่น้อยก็สิได้ลาเด้อทุกคนเด้อ พ้อกันคลิปใหม่จ้า ไปละจ้าทุกคน